สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของวันที่16ค่ะ2ตัวบนล่างนิ้นบนนะคะ ผลที่ออกของง้อที่ผ่านมานะคะ272และ09นะคะแอดให้ S 04 06 07นะคะพี่น้องจ๋าเนาะมา09นะคะแต่ถ้าใครที่จับในตารางไปเป็นแนวทางได้09ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะบนออก272แอดให้07 17นะคะมา72น่าเสียดายนะคะพี่น้องจ๋าเนาะผิดแต้มผิดแต้มเดียวนะคะ อยังไงก็มาลุ้นกันต่อนะคะตัวเลขทุกตัวที่ให้ไปนะคะมาจากการคำนวณน,นะคะมีเข้ามีหลุดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจินชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะวันนี้พอดีแฟนแอดหยุดครึ่งวันนะคะไปทุลเพิ่งกลับมาก็มาคำนวณให้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะบวกกับสูตรแอดด้วยนะคะพี่น้องจาอ๋าสองสามสูตรรวมกันนะคะคัดมานินๆนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็อาจจะเสียงเบาหน่อยนะคะเพราะว่าน้องนิปุนไม่สบายนะคะเพิ่งจะกินยาแล้วก็ให้นอนไปนะคะก็มีเวลาก็มาทำแนวทางให้นะคะเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลน์หนึ่งแชร่นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ,ะมาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของวันที่16นะคะ สองตัวบนล่างนิ้นบนนะคะก็จะให้ทั้งชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะคะพี่น้องจา่ามาตามกันเลยนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะชุดสามตัวนะคะแอดให้ห้าห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดและสองห้าเจ็ดนะคะ,ะสำหรับ ชุดเน้นนะคะให้ที่หนึ่งหกหนึ่งแปดสองห้าห้าเจ็ดนะคะหรือว่าใครชอบในชุดลองชุดกันก็ลองพิจารณาดูนะคะเน้นให้สี่ชุดนะคะชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะคะอ่ย้ำนะคะตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยังไงก็ขอให้เฮงเงปังๆนะคะห้าเจ็ดนี้สวยนะคะงวดน,นี้เนาะ พอดี Body, สูตรของแฟนแล้วก็สูตรของแอดนะคะชนกันนะคะพี่น้องจา๋าแอดก็เลยชอบนะคะ57เนาะติดเลขเบอรให้ด้วย55นะคะตัดให้นะคะพี่น้องจา๋าหรือใครชอบในชุดไหนก็ลองนําไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกําลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมคะ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสําหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า